โอเคครับพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วนะ จะมาลองดูนะครับว่ามันจะเสียศูนย์หรือเปล่านะ เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนขับนะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวรอให้รถโล่งๆดูนะครับว่ามันจะวิ่งมันจะกินซ้ายกินขวาหรือเปล่า ดึงไหมพ่อ ไม่ดึงไง
ไม่ดึง ธรรมดา
อายา มันต้องลองทางเรียบๆนะ
อืม
ทางเรียบ
นี่ก็รู้แล้ว
ๆฮะ
นี่ก็รู้แล้วเราวิ่งกันลอยก็รู้แล้ว ถ้ามันดึงมันก็ตึงมันก็นั่นมือเออ
มันจะตึงไงถึงมือไหม
ไม่ไม่ตึงเราถือประคองมาเบานะ มันจะยุบมันจะไปเป็นเองมันไม่เป็นไร
ถ้ามัน โอ้กล้องสาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าถ้ามันดึงนี่แล้วขี่ปุ๊บมันจะดึงถึงมือเลย
รู้เลยมันจะดึงเลยมันจะดึงมือเราเวิร์กเวิร์กเวิร์ก ไม่เป็นไร
มันจะดูดมือวืบวืบวืบนะ
อืมมันจะดึงมันจะโหมมันจะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปลองทางเรียบๆตรงนั้นนะลองลองขี่แบบช้าๆลองลองดูว่ามันดึงถึงมือเราไหม โอ้โหหมาตัวยังใหญ่เลย นี่มันต้องซื้ออย่างนี้เนี่ยไว้เฝ้าบ้านนะ ลองลองไปช้าๆดูดิว่ามันมันดึงดึงไหม
ไม่ดึงนะ
แต่สู สูศูนย์ไม่ค่อยตรงไง
อืมก็อย่างนี้
มันเป็นด้วยถนนเนาะ
ไม่เป็นไรเนี่ย
ดึงมาทางนี้เนี่ยมันหลบเขา วิ่งแฉไปหาเขาหนุนเลยตกใจเลยนั่นนะ นนเดี๋ยวไปลองข้างหน้า
จะมาจากขวา
อืมมันเป็นตั้งแต่นานแล้วอันเนี้ยที่มาแต่ขวา
รถธรรมดาจะกินซ้าย นี่ นี่
อ่ะถึงแล้วนะพี่น้องนะถึงทางดีแล้ว เดี๋ยวมาดูนะพวงมาลัยมันจะไปทางไหนมันจะดึงไหม
นี่นะมันก็ไปมันตามธรรมชาติมัน
เดี๋ยว
มันตามถนน
ฮะมันตามถนนนี่
ถนนเอียงอ่ะ เอียงซ้ายไปกับไปซ้ายเอียงขวามันก็เป็นขวา
อืม แต่ว่าพ่อบอกไม่เป็นอะไรนะพี่น้องนะเดี๋ยว ไป ลองถามช่างอีกสัก รอบหนึ่งเพื่อความสบายใจนะ บางทีมันก็ อุบัติเหตุนะพี่น้องเกิดได้ทุกเวลาทุกวินาทีนะ มันจุดอับสายตานะครับรถสูงนี่มองอะไรไม่เห็นจริงๆเลยนะบางทีมอไซค์มาจอดข้างๆก็ไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะซื้อเซ็นเซอร์มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งเซ็นเซอร์มาใส่ข้างหน้าเพราะว่ากล้องหลังมันมีอยู่แล้วจะซื้อเซ็นเซอร์มาใส่สักสี่จุด เสียเงินแต่ว่าเราคุ้มกับรถเรานะ น่าจะดีนะครับใส่เซ็นเซอร์สักสี่จุด ลงทุนหน่อยแต่ว่าได้ดี คุ้มกับ ค่าเสียหายหน่อย
เบรกมันก็ไม่กินอ่ะ
ถ้าเราใส่ของดีๆมันเซ็นเซอร์ดีมันก็จะตรวจจับอะไรที่มันง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคนเดินนะครับหรือว่า สิ่งของนะมันก็จะเตือนเรา โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ
มันจะกินขวาเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีครับ